สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมครับพบกับ Motorway News ค่ะ วันนี้จะพาไปชมความคืบหน้าการก่อสร้างด่านมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 สายบางปะอินนครราชสีมากันนะคะ เดี๋ยวเราไปลงพื้นที่กับท่านผู้อำนวยการกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกันเลยค่ะ
จากการลงพื้นที่นะครับวันนี้ทั้งกรมทางหลวงนะครับทางบริษัทที่ปรึกษา CSC นะครับแล้วก็ทางกลุ่มกิจการร่วมค้า BGSR นะครับที่รับสัมปทานก็มีการลงที่ร่วมกันนะครับซึ่งความคืบหน้านะครับตอนนี้เราเข้าพื้นที่ทั้งหมด 9 ด่านได้ทั้งหมดแล้วนะครับโดยที่ตอนนี้มีความคืบหน้าอยู่ทั้งหมดประมาณสัก 7% นะครับแล้วก็ทางกรมทางหลวงเองนะครับโดยกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองก็ได้มีการติดตามความคืบหน้านะครับเพื่อที่จะเร่งรัดงานแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆซึ่งเราพบว่าตอนนี้จะมีปัญหาที่เราพบอยู่ 2 จุดนะครับก็คือเรื่องแรกเนี่ยก็คือการขอพื้นที่จากเจ้าของที่เดิมบริเวณด่านปากช่องกรมทางหลวงเองก็ได้มีการประสานงานเจรจาจนกระทั่งเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมานะครับทางกรมทางหลวงพร้อมกับเจ้าที่ทางปกครองก็ได้สามารถเจรจาแล้วก็ขอพื้นที่เข้ามาได้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับนั่นก็คือเราสามารถแก้ไขปัญหาบริเวณด่านปากช่องได้นะครับตอนนี้ก็เหลือการเข้าพื้นที่หรือขอพื้นที่บริเวณด่านสระบุรีนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นปัญหาที่เราจะเร่งรัดดำเนินการแก้ไขต่อไปครับที่เราเข้ามาติดตามเร่งรัดงานและแก้ไขปัญหานะครับก็เพื่อที่จะทำงานร่วมกับงานก่อสร้างนะครับเพื่อที่ให้งานระบบเนี่ยก่อสร้างแล้วเสร็จพร้อมกับงานโยธาแล้วก็สามารถเปิดให้บริการกับทางผู้ใช้ทางในปี 2568 ครับ
เช่นเคยนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างมอเตอร์เวย์สายใหม่ๆ ได้จากรายการ Motorway News ค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ